ที่ 2 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 หลังจากที่อดอาหาร ผ่อนอาหารไปหลายวัน ก็กลับมาฉันอาหาร กลับมาไปบิณฑบาตฉันอาหาร ใช้ชีวิตไปตามปกติ เรียกว่าพ้นจากการดับ พ้นจากการตาย มาใช้ชีวิตไปอีกปีหนึ่ง ไปอีกรอบหนึ่ง เรียกว่าระลึกถึงความตาย ระลึกถึงความดับของสภาวะธาตุร่างกาย ทุกปี ทุกเดือน ทุกอาทิตย์ ทุกวัน ทุก 12 ชั่วโมง ทุก 6 ชั่วโมง ทุก 1 ชั่วโมง ทุก 60 นาที ทุก 30 นาที ทุก 10 นาที ทุกนาที ทุก 30 วินาที ทุกวินาที นี่เรียกว่าเราเจริญมรณสติอยู่ทุกเวลา ทุกวันทุกเดือนทุกปี เรียกว่าเราเป็นผู้มีความระลึกถึงความตายความดับของสภาวะของชีวิตอยู่ตลอดเวลา เมื่อมันมาถึงกาลถึงเวลาวันไหน เราก็สามารถปล่อยได้ <coughs> เราก็สามารถละสามารถวางได้ตลอดเวลา นี่เรียกว่าเราเตรียมพร้อมเตรียมตัวอยู่ทุกวันทุกเวลา ทุกสถานที่ทุกโอกาส เราไม่เคยปล่อยไม่เคยวางจากสติจากการระลึกถึงความตาย เราเป็นผู้มีสติระลึกถึงความตายอยู่ตลอดเวลา เราเจริญมรณสติปัฏฐานอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าปีนี้เราก็คงยังไม่ตาย คงไม่ดับธาตุ ดับสภาวะธาตุ มันก็ยังต้องอาศัยสภาวะธาตุร่างกายในการรักษาสิ่งสมมุติไปก่อน แบกภาระแบกร่างกายไปก่อน ถึงเราจะเกิดความเบื่อหน่ายแค่ไหน แต่มันยังต้องอาศัยสิ่งสมมุติ อาศัยร่างกายนี้ในการเจริญประโยชน์ ในการเจริญธรรมต่อไป ถ้าอยู่แล้วมันเกิดประโยชน์กับผู้อื่น เราก็จะอยู่ต่อไป ถ้ามันอยู่แล้วไม่เกิดประโยชน์ เราก็ไม่เสียดายสิ่งสมมุติเหล่านี้ เราก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายไม่รู้สึกยินดีในสภาวะในร่างกายของที่มันเป็นของเน่าของเหม็นอยู่ตลอดเวลา เราไม่มีความห่วงหาอะไรอาวรณ์ไม่มีความยินดีในร่างกายนี้ตั้งนานแล้ว เราปล่อยระวัง อุปทานเราปล่อยระวังความยึดมั่นในร่างกายมาหลายปีแล้ว มันจะเกิดจะแก่จะเจ็บจะตายวันไหนเราก็ไม่ได้เสียดาย เราปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเราคิดว่าร่างกายนี้เป็นของเรา เราก็คงไม่ออกบวช เราก็คงปรุงแต่งร่างกายไปตามความอยากความต้องการตามกิเลสตัณหาอยากกินอะไรอยากได้อะไรอยากปรุงแต่งตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราก็จะปรุงแต่งไปตามความอยากความต้องการตามความสนุกสนานเพลิดเพลิน ทางกายทางอายตนะ แต่พอเราเห็น แต่พอเราเกิดยถาภูตญาณทัศนะ คือเกิดการรู้เห็นสัจธรรมตามที่เป็นจริงตามความเป็นจริงของชีวิต เราจึงเกิดความเบื่อหน่ายในสภาวะธาตุร่างกาย เกิดความเบื่อหน่ายในสิ่งที่มันเป็นสมมุติ เกิดความเบื่อหน่ายในสิ่งที่มันไม่เที่ยงเพราะมันมีความแก่เก็บตายอยู่ในเบื้องหน้า เราจึงเกิดความเบื่อหน่ายเราจึง <coughs> ได้ออกบวช เรา จึงได้ออกประพฤติปฏิบัติธรรมเราจึงได้ออก ในการแสวงหาสัจธรรมในการแสวงหาความจริงเราจึงต้องออกมาบิณฑบาตเพื่อหาอาหารเลี้ยงร่างกาย ถ้าเราคิดว่าร่างกายนี้เป็นของเราเราก็คงไม่ออกบวชเพราะเรา อยากกินอะไรเราก็จะหาจะซื้อมากิน ด้วยความอยากความต้องการตามจิตตามใจของเราแต่เพราะเราเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ของเรา เราก็เลยออกบวชหาอาหารบิณฑบาตเลี้ยงร่างกายตามมีตามได้ เขาให้อะไรเราก็กินไปตามที่เขาให้เราได้อะไรเราก็กินไปตามที่เราได้มาด้วย การออกไปบิณฑบาต หาอาหารเลี้ยงร่างกาย เพราะเราไม่ยึดมั่นยึดติดในร่างกายของเรา ใครจะให้เราก็กินใครไม่ให้เราก็ไม่กิน เรา ไม่มีความยึดมั่นยึดติดในร่างกายเราปล่อยอุปทานในร่างกายถ้าไม่ได้เราก็ไม่กลัว เราก็ไม่ได้เสียดายถ้ามันจะตายวันไหนเราก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายในร่างกายนี้เพราะฉะนั้นที่เราต้องออกบวชต้องประพฤติปฏิบัติธรรมก็เพื่อมาหาสัจธรรมตามความเป็นจริงของชีวิตของจิตใจวิญญาณความรู้สึกทางอายตนะ ปล่อยวางอุปทานในร่างกายเราไม่ยึดมั่นยึดติดในร่างกายมาหลายปีแล้วมันจะเกิดจะตายวันไหนมันก็ไม่มีความหมายกับเราแต่มันก็ยัง มีความหมายกับผู้ที่ยังยึดมั่นยึดติด ในร่างกายของเรา ก็ยังอยู่ก็ยังอาศัย ประพฤติปฏิบัติทำประโยชน์ไปเรื่อยๆเรียกว่าปีนี้ยังไม่ตายก็อาศัย อาหารเลี้ยงร่างกายไปก่อน ถ้าปีหน้ามันจะดับจะตายก็ปล่อยให้มันดับให้มันตายไปตามเหตุตามปัจจัยหรือมันจะตายตอนไหนพรุ่งนี้เมื่อเดือนนี้ อาทิตย์หน้าเดือนหน้าก็ช่างหัวมัน มันไม่ใช่ของเรา ร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรา มันจะตายด้วยโรคด้วยภัยไข้เจ็บอะไรก็ช่างมัน มันจะอยู่มันจะตายมันก็ไม่ใช่ของเราเพราะเราปล่อยความยึดมั่นยึดติด เราไม่ยินดีในสิ่งสมมุติในสิ่งที่มันเป็นของเน่าของเหม็นอยู่แล้วเพราะจิตใจของเรามันหลุดพ้นจากของเน่าของเหม็นของ มีความแก่เจ็บตายอยู่ในเบื้องหน้าเราไม่ยินดีเราไม่อะไรอาวรณ์ เราก็อยู่ก็อาศัยไปตามเหตุตามปัจจัยตามมีตามได้ มันจะเจ็บจะป่วยก็ทั้งหัวมัน มันไม่ใช่ของเราเราก็ดูแลมันไปตามที่เราจะดูแลได้ ตามเหตุตามปัจจัยโดยตั้งอยู่ในศีลในธรรมตั้งอยู่ในหนทางในหลักการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทุกรูปทุกองค์ได้ถือประพฤติปฏิบัติมา แม้แต่เราอดเราผ่อนอาหารเราก็ไม่ได้รักตัวกลัวตายเราไม่ได้กลัวเจ็บกลัวทุกข์เราไม่ได้มีความรู้สึก เราไม่ได้มีความ ดิ้นรนทะยานทางจิตทางใจไม่ได้มีความห่วงหาอะไรอาวรณ์ มันจะดับมันจะตายมันก็เป็นไปตามธรรมชาติเป็นเรื่องของสิ่งปรุงแต่งเพราะฉะนั้น เราออกบวชออกมาหาอาหารเลี้ยงร่างกายแต่เราไม่มีความยึดมั่นยึดติด ได้กินก็ได้กินได้อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัยตามบุญตามกรรมตามวาสนาที่สะสมที่ได้สร้างมานี่เรียกว่า อานิสงส์ของการออกบวชของการประพฤติปฏิบัติธรรมมันก็มีอานิสงส์ที่แตกต่างกันไป การออกบวช อานิสงส์หรือการออกบวชประเภทที่หนึ่งก็คือได้อานิสงส์ภายในตัวเองและได้อานิสงส์จากภายนอกเรียกว่า ภายในตัวเองก็ได้หลุดพ้นจากกิเลสหลุดพ้นจากความอยากความต้องการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารเรียกว่าเป็นผู้ที่หลุดพ้นภายในตัวเอง เรียกว่าได้อานิสงส์ภายในสิ้นอาสวะกิเลสสิ้นความยึดมั่นยึดติดใน อายตนะในร่างกายในจิตในใจในความรู้สึกทางอายตนะเป็นผู้สิ้นอาสวะกิเลสได้อานิสงส์ภายในได้ความหลุดพ้นภายในได้ความรู้แจ้งภายในได้เห็นอริยสัจทั้งสี่ภายในได้รู้จักการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร เรียกว่าได้อานิสงส์ภายในตัวเอง และได้อานิสงส์จากภายนอกก็คือมีลาภมี ยศมีสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอมีความสุขความ ต่างๆที่เกิดจากภายนอกเรียกว่าเป็นผู้ที่มี ลาภมียศจากสิ่งภายนอกเรียกว่าได้อานิสงส์ทั้งภายในและภายนอกเป็นผู้ที่หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสคือเป็นพระอรหันต์ประเภทที่ได้ลาภได้ยศได้สักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอจากผู้คนจากสิ่งภายนอกเรียกว่า ได้อานิสงส์ทั้งภายในและภายนอก เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนเรียกว่าอานิสงส์ภายในก็ได้อานิสงส์จากสิ่งภายนอกก็ได้นี่เรียกว่าอานิสงส์ อย่างที่หนึ่ง อานิสงส์ประเภทที่สองก็คือ ได้อานิสงส์ภายในคือได้ความหลุดพ้น อย่าง หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสภายในของตัวเองคือสิ้นอาสวะกิเลส คือสิ้น <coughs> การ ยึดมั่นยึดติดในขันธ์ห้าเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตั้งแต่โสดาปัตติมรรคโสดาบันสกทาคามีมรรคสกทาคามี อนาคามีมรรคอนาคามีอรหันตมรรคเป็นพระอรหันต์เรียกว่าเป็นผู้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในภพเบื้องล่างเบื้องต่ำเรียกว่าได้อานิสงส์จากการประพฤติปฏิบัติภายในแต่ว่าไม่ได้อานิสงส์จากภายนอก คือไม่ได้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เป็นลาภสักการะเป็นยศเป็นชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอจากสิ่งภายนอกเรียกว่าเป็นผู้หลุดพ้นภายในแต่ไม่มีอานิสงส์จากภายนอกเรียกว่าได้อานิสงส์ภายในคือได้ ความหลุดพ้นจากการออกบวชจากการประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นผู้หลุดพ้นภายในแต่ไม่มีอานิสงส์จากสิ่งภายนอกไม่มีลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอ นี่เรียกว่าประเภทที่สองประเภทที่สามก็คือ ไม่ได้อานิสงส์ภายในคือภายในของตัวเองไม่หลุดพ้นภายในของตัวเองไม่รู้แจ้งไม่เห็นจริงในอริยสัจสี่ไม่รู้จริงรู้แจ้งในวัฏสงสารมีความยึดมั่นยึดติดในขันธ์ห้ายึดมั่นยึดติดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ยึดมั่นยึดติดในระบบของความคิดยึดมั่นยึดติดในตัวกูของกูแต่ได้อานิสงส์จากภายนอกคือได้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายอารมณ์สัมผัสทางใจที่น่าพอใจที่น่าเพลิดเพลินทางจากสิ่งภายนอกได้ลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอการบูชาจากผู้จากคนจากสิ่งภายนอกนี่เรียกว่าอานิสงส์ภายในแต่ ไม่ได้อานิสงส์ภายในแต่ได้อานิสงส์จากภายนอกคือเป็นภิกษุชั้นโลกียะเป็นภิกษุชั้นปุถุชนเป็นภิกษุชั้นกามภพเป็นภิกษุชั้นเทวดากามภพยังไม่ได้อริยะบุคคลเรียกว่า อานิสงส์ภายในยังไม่ได้แต่ว่าได้อานิสงส์ภายนอกคือหลงไหลหมกมุ่นอยู่กับสิ่งภายนอกเสียก่อนไม่ปฏิพฤติปฏิบัติเพื่อขัดเพื่อเกลาเพื่อละกิเลสตัณหาภายในจิตในใจของตัวเองให้มันหลุดให้มันพ้นแต่ว่าได้รูปเสียงได้ ลาภสักการะจากสิ่งภายนอกเสียก่อนหลงมัวเมายึดมั่นยึดติด จากสิ่งภายนอกเสียก่อนเรียกว่าการไม่ได้อานิสงส์ภายในแต่เกิดอานิสงส์จากภายนอกเรียกว่า ผู้ที่เข้ามาบวชมาศึกษา ประเภทที่สี่ก็คือ อานิสงส์ภายในก็ไม่ได้อานิสงส์ภายนอกก็ไม่ได้เรียกว่า ภายในก็ไม่รู้แจ้งเห็นจริงไม่เข้าใจหลักธรรมคำสอนไม่รู้จักอริยสัจสี่ไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาทไม่รู้จักมรรคมีองค์แปดไม่รู้จัก เหตุในการอาศัยกันไม่รู้จักวัฏฏะสงสารไม่รู้จักการเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้แจ้งใน การ ให้การเสียสละใน ศีลการรักษาควบคุมไม่รู้แจ้งในสมาธิสติปัญญาเรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้หลุดความหลุดพ้นภายใน แต่ว่าได้ความ และไม่ได้ความหลุดพ้นจากภายนอก คือภายในก็ไม่ได้สิ่งภายนอกก็ไม่มีเรียกว่าภายในก็ไม่สำเร็จภายนอกก็ไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้ลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอจากภายนอกก็ไม่มีเรียกว่าภายในก็ไม่ได้ภายนอกก็ไม่ได้คืออยู่ไปตามเหตุตามบุญตามกรรมตามวาสนาบารมี ที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติไม่ได้สะสมมาแต่อาศัยการออกบวชอาศัยการมาอาศัยในเพศสมณะพอได้อยู่ได้กินพอเลี้ยงร่างกายไปวันๆพอได้ทรัพย์สินเงินทอง เล็กๆน้อยๆในการใช้ชีวิตในการยังอัตภาพให้พอเป็นให้พอไปเรียกว่าภายในก็ไม่ได้ภายนอกก็ไม่ได้อยู่ไปก็อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัย เรียกว่า อานิสงส์ของการออกบวช4ประเภทมันก็มีความแตกต่างกันไปตามเหตุตามปัจจัยประเภทที่หนึ่งก็คือได้อานิสงส์ภายในและได้อานิสงส์จากภายนอกเรียกว่า เป็นผู้ที่ได้ความหลุดพ้นรู้แจ้งภายในและได้ลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญยนยอจากภายนอก ประเภทที่สองก็คือได้ความ หลุดพ้น ภายในแต่ว่าไม่ได้ อานิสงส์จากภายนอก คือรูปเสียงกลิ่นรสคือลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอจากภายนอกไม่มี ก็ได้ความหลุดพ้นภายในอาศัย ปัจจัยสี่พอเลี้ยงร่างกายไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ว่าไม่มีลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยออะไรมากมายแต่ว่าได้ความรู้แจ้งภายในได้ความหลุดพ้นภายใน ได้เห็นอริยสัจสี่ภายใน ได้อานิสงส์จากการออกบวชจากการประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นผู้หลุดพ้นอยู่ภายในแต่ไม่ได้อานิสงส์จากภายนอก ประเภทที่สามก็คือ ภายในไม่ได้คืออานิสงส์จากการออกบวชจากการประพฤติปฏิบัติธรรมไม่รู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่ปล่อยวางตัวกูของกูไม่ได้ปล่อยวางขันธ์ห้าไม่ได้แต่ว่าได้ ลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอจากภายนอกเรียกว่าภายในไม่ได้ได้อานิสงส์จากภายนอก ประเภทที่สี่ก็คือ ภายในก็ไม่ได้ภายนอกก็ไม่ได้นี่เรียกว่าเหตุปัจจัยในการออกบวช ภายในก็ไม่รู้อะไรภายนอกก็ไม่มีอะไรอยู่ไปตามบุญตามกรรมตามเหตุตามปัจจัยไม่มี อานิสงส์เรียกว่าเพราะไม่ศึกษาไม่เล่าเรียนไม่ปฏิบัติและก็ไม่มีใคร ได้ให้ลาภให้สักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอเรียกว่า อานิสงส์ภายในก็ไม่เกิดอานิสงส์ภายนอกก็ไม่เกิด เรียกว่าเหตุปัจจัยของการออกบวชที่มีอานิสงส์ที่มีความแตกต่างกันไปตามบุญตามวาสนาบารมีที่เคยสะสมมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการอยู่ร่วมกันตามบุญตามกรรมตามวาสนาบารมีแต่ละรูปแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างกันไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรม เหตุของการออกบวชที่สูงที่สุดก็คือการ ดับกิเลสดับอุปทานดับความยึดมั่นยึดติดในขันธ์ห้าดับความยึดมั่นยึดติดใน ความคิดปล่อยวางความคิดหยุดความคิดคือการ สละทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ เรียกว่าเป็นผู้หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอานิสงส์ที่สูงที่สุดของการออกบวชก็คือเป็นผู้สิ้นอาสวะกิเลส เป็นผู้หลุดพ้นจากความทุกข์เป็นผู้มีวิชาความรู้แจ้งทั้งการเกิดการตายทั้งการได้การมีการไม่ได้การไม่มีเรียกว่าเป็นผู้รู้โลกนี้อย่างแจ่มแจ้งนี่เรียกว่าอานิสงส์จากการออกบวชที่แท้จริงก็คือ ทั้งภายในและภายนอก ตามเหตุตามปัจจัยตามสมควรแก่เหตุไปตามบุญตามวาสนาเรียกว่ามันมีความแตกต่างกันของอานิสงส์จากการออกบวชจากการประพฤติปฏิบัติธรรม